สวัสดีครับพบกับสงกรานต์อีกนะครับ หนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พองคนสวยๆนะครับ วันนี้มาเปิดประมูลแบ่งปลากัดกันนะครับสายเลือดเจ้านี้ครับ เสาเล็กนะครับ เสาเล็กสวยๆเลยเหงือกดำๆนะครับ มาดูทรงปลากันดีกว่า หน้าโค้งนะครับหน้าโค้งได้รูปครับหัวสุดเลย ฐานกระโดงกว้างครับหางกลางตึงแผ่นใหญ่มากเลยนะครับ ชายน้ำตัดสวยเลยชายน้ำตะเกียบแท็กเดี่ยวทั้งสองข้างยาวเลยนะครับ เหงือกดำๆนะครับตัวนี้ดำมาก สวยเลยครับขนาด หนึ่งจุดสี่ คอนไป หนึ่งจุดห้า นะครับปลามีอายุสี่เดือนครึ่ง สวยๆเลย ถ้าชอบใส่ราคาเลยนะครับเปิดที่หนึ่งร้อยใส่เท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ เวลาการปิดประมูลนะครับ วันที่สิบห้านะครับวันนี้เลยนะครับคืนนี้เลยครับสามทุ่มครึ่งปิดคืนนี้นะครับมาไวไปไวเลยครับวันนี้ ใส่ราคาสแลชเฟซบุ๊กให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไลค์ถ้าแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ ผมแถมตัวเมียให้ไปทำกันเลยนะครับเอาตัวเมียไปทำได้เลย ปลานี่สวยๆเลยนะครับ ฝากติดตามผลงานสงกรานต์เบต้าไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง Knight Betta Team นะครับ ถ้าติดตามช่องไนท์นะครับ คราวหน้าเดี๋ยวผมจะหาเด็ดๆมาลงอีกนะครับ งั้นขอแค่นี้ก่อนนะครับไปดูตัวปลาเลยครับถ้าชอบจัดไปเลยนะครับจวดๆครับสวัสดีครับ